คลิปนี้อัปเดตไทม์ไลน์แจกเงินเฟสสองวันไหนต้องทำอะไรบ้าง เซฟคลิปนี้เก็บไว้พร้อมกดแชร์บอกต่อได้เลยแค่ดูให้จบนะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครผ่านมาดูคลิปนี้แนะนำว่าต้องดูให้จบและบันทึกและกดแชร์เก็บไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเกดจะมาบอกเลยนะคะว่าเงินหมื่นเฟสสองเนี่ยวันไหนต้องทำอะไรบ้างนะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์กัน เพราะว่าการแจกเงินในเฟสสองนะคะ รอบนี้เนี่ยแจกเป็นเงินสดรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ในเฟสสามก็จะต้องใช้เป็นเงินดิจิทัลแทนนะคะทุกคน ตอนนี้ค่ะ อัปเดตจาก Facebook Fanpage ดี จี เอ Thailand นะคะ ซึ่งก็เป็น Facebook Fanpage ของทางหน่วยงานโดยตรงนะคะ ที่รับผิดชอบในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐนี้อยู่นะคะ ได้บอกไว้ว่าให้จดไว้เลยค่ะไทม์ไลน์การตรวจสอบสิทธิ์ การได้รับเงินในโครงการเงินหมื่นเฟสสองนี้นะคะ และก็ผลการจ่ายเงินผ่านผู้สูงอายุบนแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เฟสสองนี้ก็ตามที่บอกเลยวันนี้เข้าไปเช็คผลกันแล้วนะคะ ประมาณ สาม ล้านคนนะที่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้นะคะ โดยไทม์ไลน์ก็จะมีแบบนี้นะคะ วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคมเนี่ยประกาศผลนะคะ ในแอปทางรัฐเช็คผลได้ตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไป แต่วันนี้นะคะเช็คตีห้าก็ได้รับทราบผลกันแล้วนะคะ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ ก็จะเป็นประกาศผลการโอนเงิน ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าโครงการเงินหมื่นเฟสสองเนี่ยแหละนะคะ ก็จะประกาศให้เราทราบนะคะว่าเขาโอนตังให้เราแล้วหรือยัง โอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จและติดปัญหาอะไร ซึ่งก็สามารถเช็คได้ในแอปพลิเคชันทางรัฐเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด เงินเข้าแล้ว ถ้าเกิดว่าใครติดขัดปัญหาอะไร กลับมาเช็คผลในแอปทางรัฐได้เลยนะคะ เราก็จะรู้ว่าเราติดขัดปัญหาเรื่องอะไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นการโอนเงินรอบเก็บตกนะคะ รอบที่หนึ่งคือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เราก็จะมาเช็คผลการโอนเงินรอบเก็บตกครั้งที่หนึ่งได้ในวันที่หนึ่งมีนาคม ในแอปพลิเคชันทางรัฐ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ โอนรอบเก็บตกรอบที่สอง และวันที่ ยี่สิบเก้า ก็เข้ามาเช็คผลการโอนเงินได้ในแอปทางรัฐ สุดท้ายแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ จะเป็นการโอนเงินรอบเก็บตกรอบที่สาม ครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็สามารถเข้ามาเช็คผลการโอนเงินได้ในแอปพลิเคชันทางรัฐเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะ แอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยมีประโยชน์กับเรามากๆ นอกจากในเรื่องของเงินหมื่นแล้วนะคะ สิทธิประโยชน์ต่างๆ บริการมากมาย รวมอยู่ในนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใครที่รอลงทะเบียนบัตรคนจน มีแอปนี้ไว้อุ่นใจแน่นอนนะคะ เขาอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เงินหมื่นนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้ใช้ ก็เป็นประโยชน์มากๆเลย และถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัลหรือว่าเงินหมื่นเฟสสองนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน โทรได้ที่เบอร์ หนึ่ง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  ได้เลยนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์หรือเซฟเก็บไว้ดู จะได้ไม่พลาดเงินหมื่นกันนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยกดแชร์ได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ